All of my life I swear I'll spend it loving you.
นี่พี่ตูวานอนครับผมวันนี้งานครบรอบ
ครับผม 5 ปี
5 ปีวานอนนะครับ
ครับ
ตอนนี้อากาศดีนะครับ
ดีดี
ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ พวกพี่น้องพันธมิตรเราอ่ะ ก็เดินทางมากันได้เลยครับ
ครับผมตามนั้น
เหนื่อยไหมพี่
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวถ้าพี่น้องมากอดกันเนี่ยก็หายเหนื่อย
อืม
เรารออยู่
ชื่นใจครับก็มาครับเดินทางกันมาครับอุปสรรคไม่ได้มีปัญหาเลย
ครับ ครับผม ครับ รักทุกคนครับ
ครับผม
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
ก็น่าจะไม่มีอะไรห่วงครับก็รอพี่น้องมานะครับก็ยังรอพี่น้องมากอดกัน ก็ฟ้าโปร่งแล้วเริ่มโปร่งแล้วเดี๋ยว6 โมงก็ฟ้าสว่างแล้วครับ ครับเจอกันครับเดี๋ยวมากอดกัน
เอาจริงอะอะไรนะ
ก็มีเดิมพันอีกแล้ว
เดิมพันอะไรนะ
ถ้ามึงไม่ตกกูโกนหัวไอ้เลย เอาไปไทยแลนด์นะ
หัวจะปวด ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สถานการณ์ก็ยังไม่น่าห่วงนะครับ ก็พี่น้องเราก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ ก็ยังรออยู่รอกอดทุกคนอยู่นะครับ
เยี่ยม
กล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมตู้วานอนพระนครครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เจนวานอนพระนครสวัสดีค่ะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ขออนุญาตนะครับ พี่ๆน้องๆที่มาถึงแล้ว เข้าสู่พิธีการนิดนึงนะครับ ก็จะได้ไม่ยืดเยื้อครับ เดี๋ยวหลังจากที่จบพิธีการแล้ว เดี๋ยวเราสนุกกันยาวๆทั้งคืนนะครับ เพราะว่าคาดว่าฝนคงไม่ตกแล้วครับ คุยกับเทวดารู้เรื่องแล้วนะครับ
นี่ขนาดคุยรู้เรื่องนะคะเปียกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แต่วันนี้ก็ซึ้งน้ำใจของพี่น้องทุกคนมากนะครับ เพราะวันนี้แม้ฝนตกรอบด้านรอบนอกเลยก็ยังเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านมากนะคะที่วันนี้ได้ให้เกียรตินะคะ กับทางวานอนเรานะคะ ในงานครบรอบ 5 ปีนะคะฝ่าฝนนะคะไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกทุกท่านก็ยังมานะคะ ให้กำลังใจกับวานอนตลอดนะคะ ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ นะครับก็อย่างที่บอกครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะนะครับสมาชิกวานอนทุกคนนะบนเวทีนี้นะครับ อยากจะกล่าวคำว่าขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly.
You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind?
ได้ออกจากกลุ่มจุ๋มจิ๋มไรเดอร์มานะครับ แล้วก็มาทำกลุ่ม A โดยพี่ฟุ๊ก จุ๋มจิ๋มไรเดอร์ก็เป็นที่ปรึกษานะครับคอยให้กำลังใจ จึงทำให้มีวานรในวันนี้นะครับ
มีคนร้องไห้ค่ะ
คือ ใครจะร้องพี่ฟุ๊กเนี่ย <laughs> นะครับผมก็เลยอยากวันนี้มันเป็นวันครบรอบ5 ปีกลุ่มวานร ผมก็เลยอยากจะ บอกกับทุกคนว่าผมขอบคุณพี่ฟุ๊ก มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณนะขอบคุณที่สั่งสอนมาตลอดนะคะให้น้องเดินถูกทางมาตลอดนะคะเป็นพี่
อ่ะ ผมให้ ใช่ นะครับ
ที่คอยบอกว่า ทำแบบนี้สิลองทำแบบนี้สิคือไม่เคยทิ้งวานอนเลยนะคะ คือเราอาจจะไปทางเดียว การเดินทางของเราอาจจะแบบ ไม่เหมือนกันแต่ทุกอย่างเนี่ยคือจุ๋มจิ๋มคอยอยู่เบื้องหลังตลอดนะคะ
ครับ ในวันนั้นพี่ฟุ๊กบอกกับผมคำหนึ่งครับผมบอกว่าถ้าผมจะทำกลุ่มขึ้นมาเนี่ยผมต้องทำยังไง
ให้กล่าวอะไรนิดนึงดีกว่า
พี่ฟุ๊กพูดกับผมคำเดียวครับ ทำยังไงก็ได้ให้สนุก นะครับพี่ฟุ๊กพูดแบบนี้ ผมก็จำมาจนทุกวันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟุ๊กมากๆครับเดี๋ยวผมให้พี่ฟุ๊กอวยพรให้กับทางวานอนนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมจมจิ๋มไรเดอร์นะครับ เป็นประธานกลุ่มนะครับ ก็ยินดีกับน้องนะครับ อยู่มา 5 ปีนะครับ ก็คอย support ตลอดนะครับ ก็ อยากอวยพรให้น้องนะครับ ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ปีที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ครับ แล้วขอขอบคุณสมาชิกกลุ่ม biker ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมให้กำลังใจกับน้องๆนะครับ อาจจะ ทุลักทุเลไปหน่อยก็ถือว่าเรามาด้วยใจนะครับ วันนี้พี่ปุ๊กเนี่ยอยากบอกว่าน้องสองคนเนี่ยภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ปุ๊กครับ
ขอบคุณค่ะ